ผมอยากจะชี้แจงให้ทุกท่านทราบ จะได้เข้าใจกันถูกต้องจะได้เห็นความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นเพราะหลายคน คิดว่าการเมืองระดับชาติสำคัญต้องไปเลือกตั้งการเมืองระดับชาติ
ตอนนี้ผมอยู่ที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคายเพิ่งมาจากจังหวัดหนองบัวลำภูเมื่อเช้านี่เป็นกิจกรรมปราศัยช่วยผู้สมัครนายกอบจและช่วยผู้สมัครสมาชิกสภาอบจของพวกเราที่จังหวัดหนองคายพูดจาปราศัยกับชาวบ้านถึงความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่น ตามไปดูกันครับ
แต่ท้องถิ่นมันเป็นเรื่องใกล้บ้านมันเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่เรากลับไม่เคยสนใจและหลักฐานที่สำคัญที่สุด ที่เราไม่สนใจการเมืองท้องถิ่นคือจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ระดับชาติ 78% ผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ท่านทราบไหมครับเลือกตั้งอบจ.มีคนไปใช้สิทธิ์เท่าไหร่ในการเลือกตั้งรอบที่แล้วทั่วประเทศโดยเฉลี่ย 52% มันหมายความว่าอะไรคนไม่สนใจ การเมืองท้องถิ่น แล้วผมบอกว่านี่เป็นเวลาที่พวกเราจะต้องหันกลับมาสนใจการเมืองทุกระดับ เพราะมันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตเราเป็นเรื่องภาษีของเรา ถ้าเอางบประมาณของอบต.ทั่วประเทศมารวมกันบวกกับงบประมาณของเทศบาลทั่วประเทศมารวมกันบวกกับงบประมาณของอบจ.ทั่วประเทศมารวมกันทั้งหมดนี่เป็นเงิน 800,000 ล้านบาท
พิจารณาอย่างนี้นโยบายของเขาคืออะไรจุดยืนทางการเมืองของเขาคืออะไรประวัติที่ผ่านมาเคยทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าเคยค้ายาอะไรหรือเปล่าใช้เรื่องนี้พิจารณาแล้วเลือกใครก็ได้ที่ท่านตัดสินใจด้วยเจตจำนงที่เสรีของตัวเราเอง มีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้มีแต่วิธีที่จะใช้สิทธิพลเมืองของเราบัตรประชาชนบัตรเลือกตั้งของเราเปลี่ยนประเทศไทยด้วยวิธีนี้ ดังนั้นพิจารณาให้ดีจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่เลือกเบอร์ 3ดีกว่านะครับ
เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอ
เราจะมอบอำนาจให้ใครเข้าไปทำหน้าที่บริหารงบประมาณที่จังหวัดบึงกาฬของเรามีอยู่
พรเจริญ ที่จังหวัดบึงกาฬครับ
เราอยากเห็นสังคมเป็นแบบไหนเรากำหนดเอง และนี่คือเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด นี่คือเวลาที่สำคัญที่สุด เลือกตั้งระดับชาติมาแล้ว 20 ธันวาเลือกตั้งระดับจังหวัด มีนาเมษาปีหน้าเลือกตั้งระดับเทศบาลเลือกตั้งระดับตำบล ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเลือกอนาคตบ้านเมืองของเราเองอยากเห็นจังหวัดเราเป็นแบบไหนอยากเห็นเทศบาลของเราเป็นแบบไหนอยากเห็นตำบลของเราเป็นแบบไหนอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหนท่านเลือกเอง อยากจะเป็นเหมือนเดิมเลือกเบอร์เดิมไม่ว่ากัน ตั้งแต่บึงกาฬเกิดมาเป็นจังหวัด มีนายกอบจ.อยู่คนเดียวจนถึงวันนี้